สวัสดีครับ เดี๋ยวมาแกะกล่อง setup Kazuki D-1 กันนะครับ ราคา สองพัน กว่าๆ อันนี้เป็นเดิมๆโรงงานนะครับ ก็จะมาประมาณนี้ จูนสายนะ โอเคนะครับ อันนี้เป็น action โรงงานตั้งมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะเล่นไหวไหมนะครับ ผมว่าค่อนข้างสูงสักหน่อยหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันตรงนี้ มีปิ๊กหลวมๆนะครับ หนีบไม่อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวจะปรับ saddle ก่อนนะครับ ถอดสายก่อน โอเคนะครับ หลังจาก setup เสร็จแล้วนะครับ ก็มาฟังเสียงกันนะครับ ตอนนี้ระยะความสูงอยู่ ประมาณเหรียญสิบ วางตรง fret สิบสองนะครับ ใต้สายห้าสายหกเนี่ย อ่า พอดีเป๊ะๆเลยนะครับ อ่า ซึ่ง ซึ่งเป็นระยะที่เล่นสบายๆนะครับ กดข้อเท้าข้างในก็กดง่ายนะครับ หรือใครเน้นเสียงที่กระหึ่ม นะครับ ก็สามารถ ให้ตรงนี้สูงกว่านี้นิดนึงก็ได้นะครับ ก็อาจจะสูงขึ้นมาอีกเล็กน้อย แต่จะได้เสียงที่มันกระหึ่มขึ้นนะครับ ส่วนแต่ง nut นะครับ แล้วก็แต่งมาตรฐานนะครับ เซาะทุกเส้นนะครับ ให้ประมาณหนีบพลิกบางๆ ศูนย์จุดสี่หก เนี่ยหนีบได้นะครับ จะทำให้กดสายนิ่มมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราฟังเสียงกันนะครับ ตั้งสายมาตรฐานนะครับ กีตาร์ใหม่ๆนะครับ เสียงอาจจะยังไม่เปิดนะครับ ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆ เล่นสัก ห้าชั่วโมง สิบชั่วโมงเนี่ย เสียงจะดีขึ้นเยอะเลยครับ เพราะฉะนั้น อ่ะ เสียงกีตาร์ใหม่ๆก็จะฟังประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ ตัวนี้ก็เป็นกีตาร์โปร่ง Kazuki นะครับ D-1 สเปคก็จะเป็น laminate spruce นะครับ ไม้ค่อนข้างสวยนะฮะ ด้านหลังก็จะเป็น mahogany นะครับ ก็งานดูสวยนะครับ ดูดีนะครับ แต่ว่าเกรดไม้บางทีอาจจะไม่ไม่เนี้ยบมากนะครับ อาจจะเป็นแบบนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ แต่ไม่ไม่มีผลกับการเล่นนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของงาน การเลือกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะแบบไม่ไม่เนี้ยบไม่เป๊ะมากนะครับ ก็ตามราคา แต่ว่างานสวยแล้วก็เสียงดีนะครับ คอก็ กลางๆนะครับ พอพอดี ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ลูกบิดก็เป็นแบบ Open Gear ครับ เปิดข้างหลังสวยงามนะครับ มีโลโก้ Kazuki มีที่ใส่สายสะพายมาให้สอง สายที่ให้มาก็พาแข็งๆนิดนึงนะครับ เปลี่ยนสายใหม่ก็จะนิ่มกว่านะครับ แล้วก็ แล้วก็ setup ให้มันต่ำให้แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะได้ความสูงที่มากกว่านี้นะครับ เน้นตีคอร์ดแรงๆหน่อย เน้นเสียงหน่อยก็ให้สูงกว่าเหรียญสิบเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้เหรียญสิบมันพอดีเป๊ะเลย นะครับ เสียงที่ได้ฟังเมื่อสักครู่ก็คือเหรียญสิบพอดีเป๊ะนะครับ ถ้ายกขึ้นมาให้ อีกสักครึ่งมิลนะครับ เสียงก็จะเปิดมากขึ้นกว่านี้นะครับ แล้วก็สายก็จะสูงขึ้นมาไม่เยอะ นะครับ แต่นี่คือเน้นแบบเล่นง่าย คอร์ดดีข้างในยังปลดสบายเลยครับ เนี่ยนะฮะ คือเน้นแบบเล่นง่าย แล้วก็เสียงก็อยู่ระดับที่ ไม่แย่ และก็ไม่ได้กังวานอะไรมากนะครับ เพราะฉะนั้น ช่วงหลังเนี่ยเราเลือกความสูงเอาได้นะครับ เอาที่เราชอบ แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยก็จะเซตไปให้เลยนะครับ เพราะว่ามันมันไม่มีผลกับเสียงมากนะครับ ตั้งคอตั้ง nut ตรงเนี้ยนะครับ ก็คือเล่นนิ่มสบายแน่นอนนะครับ โอเค ถ้าสนใจสินค้านะครับ ก็มีสามสีให้เลือกนะครับ ราคาอยู่ สองพัน กลางๆนะครับ ยังสอบถามราคาเข้ามาทีหนึ่งนะครับ